ไม่อยากจะเชื่อว่านี่คือโรงแรมในพัทยา เพราะว่าบรรยากาศเหมือนอยู่มัลดีฟส์มากๆ และนี่คือโรงแรม Z Through by the Zign ค่ะ รอบนี้เราพักห้อง Grand Deluxe Pool Access ค่ะ อยู่ชั้นล่างนะคะ ห้องกว้างถึง หกสิบห้า ตารางเมตรเลย แล้วก็มีกิมมิคให้เรามองเห็นสระว่ายน้ำด้านล่างด้วย ในห้องน้ำนะคะ ก็มีทั้งอ่างอาบน้ำขนาดใหญ่ แล้วก็ฝักบัวแบบ rain shower ค่ะ ระเบียงห้องเราจะเชื่อมกับสระว่ายน้ำค่ะ หรือว่าถ้าใครพักห้อง pool view ชั้นบนนะคะ ก็จะได้เห็นวิวสระว่ายน้ำเต็มๆแบบนี้เลย ขอย้ำว่าสระว่ายน้ำที่เนี่ยคือสวยใหญ่จึ้งจริง ๆ ค่ะทุกคน ใครชอบว่ายน้ำเนี่ยต้องฟินแน่นอน ส่วนมื้อเย็นก็ไม่ต้องออกไปทานที่ไหนไกลนะคะ สามารถสั่งทานที่ห้องอาหารของโรงแรมได้เลย มีให้เลือกทั้งอาหารไทยแล้วก็อาหารตะวันตกค่ะ ส่วนมื้อเช้าทางโรงแรมเสิร์ฟเป็นบุฟเฟ่ต์ค่ะ หรือใครจะสั่ง floating breakfast set แบบนี้ก็ได้นะคะ ราคา หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท ทานได้ สองถึงสาม คนเลย แล้วก็เอามาถ่ายรูปถ่ายวิดีโอทำคอนเทนต์ได้สวยปังมากๆ สุดท้ายใครชอบรีวิวโรงแรมสวยๆ บรรยากาศดีแบบนี้อย่าลืมกดติดตามเพจ Bliss Out There ไว้ด้วยนะคะ